กราบงามๆครับพี่น้อง แฟนๆ จ่าจรูญทุกท่านครับ ก็อยากตำบักหุ่งครับผม จักสิเฮ็ดจั่งใด ได้บักกอกมาจากสวนสดๆ ใหม่ๆ งามๆ ก็เลยคิดฮอดพี่น้อง ตำบักหุ่งให้พี่น้องกินนำเบิ่งกันนะมื้อนี้ครับ แก้ง่วง แก้วิน แก้เมื่อย แก้สารพัดสารเพ คันได้กินส้มตำแล้วก็รู้สึกว่าจิตใจมันก็สิชุ่มชื่นเนาะ ขาดบ่ได้ก็แม่นตำส้ม ส้มตำเฮานี่แหละครับพี่น้อง ว่าแล้วก็จัดการเลยครับ ด้วยความที่เนาะ คิดมาน้ำลายแตกครับ เมนูที่ขาดบ่ได้คู่ครัวของจ่าจรูญนี่แหละครับ ก็นี่แหละ ส้มตำครับ นี่ได้บักกอกมาจากสวนครับ มันหล่นใหม่ๆ มันแล้วบัดนี้หน่วยมันงามแหม คิดฮอดหลาย บัดนี้ได้บะมะละกอจากอันเฮือนป้าเฮือนน้ามานะครับ มะละกอบัดสดๆ อันสดๆ แล้วบัดนี้กรอบๆ แหม ว่าแล้วก็จัดการตำซะเลยครับ มันบ่ได้กินโดน บ่ได้เอามาให้พี่น้องเบิ่งหลายหลายมื้อแล้วครับ ขออภัยเด้อครับที่บ่ได้ตำบักหุ่งสู่พี่น้อง หลังๆ มามันก็ถ่ายคลิปอย่างอื่น <laughs> บ่เป็นหยังครับ กินฮอดคือเก่า ตำให้มันแซ่บๆ เพราะว่า โอ้ย แต่ว่าฝีมือนี่ก็บ่เป็นสองรองผู้ใดเด้ครับ เรื่องตำมะละกอนี่ ตำบักหุ่งนี่ โอ้ย เบิ่งคลิปใด เบิ่งคลิปอันของผู้อื่น ช่องอื่นเพิ่นตำก็ว่ามันแต่ละคนก็ฝีมือเนาะ ก็ย่องเจ้าของไปครับ นี่ก็บ่เป็นสองรองไผเด้อ เรื่องส้มตำ ตำเท่าใดก็เบิด ว่าแต่ตำลงไปแล้วเทลงถาดครับ เกลี้ยงตลอดครับนี่ ว่าแต่เฮาบ่แพงเครื่องเนาะ ใส่หอยไปนำครับ มื้อนี้ใส่หอย ได้หอยมาลวกดีๆ เสร็จแล้วก็ลงไปก็ยั่วยั่วยั่ว โคเล่โคเล่โลดครับ เฮ็ดคลิปไปนำ ถ่ายไปนำ กินไปนำ ไปจั่งซี้ล่ะครับ สู้ๆ เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่าน คันเฮาบ่ท้อบ่ถอยจั่งใดก็ถึงเป้าหมายเด้อ ผู้ยังบ่ทันได้ผ่านการตั้งค่าก็เร่งมือเข้าครับ เฮ็ดไปโลดให้มันสำบายใจ เฮาอย่าไปคิดว่ามันสิบ่ผ่าน ผู้ผ่านมาแล้วก็รักษายากยากครับ เหรียญก็บ่ขึ้นดอก เหรียญก็ขึ้นยาก โฆษณาเข้าดีอยู่ดอก แต่ว่าหั้นเหรียญบ่ขึ้นเนาะ ก็บ่เป็นหยัง ก็สู้ไปคือเก่า มา กินตำบักหุ่ง ส้มตำนำกันครับ พี่น้องทุกท่านทุกคน นี่ ใส่ถาดอย่างใหญ่ๆ เลยมื้อนี้ ยกครกใหญ่ๆ ลงมา โอ้ย พุ้นนะ เว้ามาน้ำลายแตก <laughs> กินส้มตำนำกันครับพี่น้อง อากาศก็บ่หนาวนะครับ บ่หนาว อากาศทรงๆ ครับ